ข่าวดีสำหรับใครที่เทรด Blitz ของ Exnova นะฮะ ณ ตอนนี้ครับ คุณวรเดชเขาได้เพิ่มโปรแกรม Semibot เวอร์ชันสอง Sharp สอง เพิ่ม Hotkey ให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเทรด Blitz ง่ายขึ้น เป็นอย่างไรไปดูกัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลด Semibot เวอร์ชันสอง Sharp สอง ของคุณวรเดชมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่การตั้งค่าแล้วนะฮะ เรามาตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ จากหน้านี้ครับเราไปที่เมนู position นะครับ แล้วก็ต้องตั้งค่าก่อนนะฮะ อย่าลืมว่าเซตภาษาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะกดตั้งค่าไม่ได้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นครับ เอาเมาส์ชี้ไปทางนี้ครับ แล้วเราก็กดคำว่า Shift C ครับ อ่า มันก็จะเขียวแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ เราก็กด อ่า กดว่า Shift P นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ และสุดท้ายครับ ตั้งค่าตำแหน่งครับ Shift F ครับ เป็นตัวการใส่จำนวนเงินนะครับ กด Save Position ไปครับครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันโชว์ว่าตำแหน่งบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นครับ อันนี้คือไฮไลท์ครับ เราก็ต้องตั้งค่าจำนวนเงินด้วยนะฮะ จำนวนเงินครับ วันนี้ผมทำตารางการเดินเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ อัตราการจ่ายของผมเนี่ย เก้าสิบห้า นะครับ เอากำไรต่อมาที่ หนึ่งร้อย ครับ ง่ายๆครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ ผมตั้งค่าที่ หนึ่งร้อยหก ครับ กดบวกไปครับ ตอนนี้มันโปรแกรมมันเซตให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ สี่สี่หกเก้าหนึ่งห้า ตามนี้ครับ สามแปดห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม อ่า โอเคนะฮะ ผมเซฟไว้สิบไม้เลยฮะ กดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นคำว่าบันทึกจำนวนเงิน martingale เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับ กด key ครับ ตรงนี้คือ option ใหม่ของโปรแกรมนี้นะครับ เราจะใช้ Hotkey ในการกดแทนที่จะใช้เมาส์เลื่อนครับ อ่า ง่ายๆครับ ตัวนี้ครับ ผมจะใช้คำว่า T แล้วกันนะครับ T ตัวเล็กนะครับ มันก็จะเป็นการเทรดทีละไม้นั่นเองฮะ T คือหนึ่งไม้นะฮะ กด T ซ้ำก็เป็นไม้สอง กด T ซ้ำเป็นไม้สาม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันนึงครับตัว R ครับ เราจะกดเป็นเป็นตัวแทนของคำว่าสุ่ม pattern รอบใหม่นั่นเองฮะ ตัว R นะครับ เอาแค่นี้ก็พอครับเพื่อนครับ กด save เลยฮะ เรียบร้อยนะฮะ เขาบอกว่าบันทึก key เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทรดดูครับว่าเป็นยังไงนะเพื่อนครับ กดปิดแจ้งเตือนก่อนนะฮะ อ่า random นะฮะ อันนี้วันนี้ผมใช้เป็น ยู เอส ดี บี อาร์ แอล แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มันเห็นหน่อยนะฮะ ตรงนี้มันจะบังนะครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ไว้ข้างบนนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ วิธีการครับ อย่าลืมติ๊กคำว่า Auto Key ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ Auto Key Follow Pattern นะครับ คราวนี้กดสุ่มไปสักทีหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ให้โปรแกรมมันเริ่มรันนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้คำว่า R กับ T นะฮะในการกดก็พอไม่ต้องคลิกเมาส์แล้วนะครับ อ่ะ อย่าลองดูนะครับ ผมจะใช้คำว่า R แล้วกันนะฮะในการสุ่มรอบหนึ่งก่อนครับ R ครับ นี่ฮะมันจะสุ่มเห็นไหมฮะ R อีกทีหนึ่งนะคราวนี้ครับลองกด T ครับ มันจะเทรดให้เลยครับ นี่นะฮะลองดูครับเห็นไหมฮะ อ่าไม้หนึ่งครับ ลง put ไปนะฮะลุ้นครับเป็นยังไงครับ เป็นยังไงหนึ่ง win เรียบร้อยนะครับ I T ครับกด R อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะแล้วก็สุ่มอีกทีครับกด T นะฮะในการเทรดครับ เล่นสักประมาณสักสาม win ขำๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าดาวน์โหลดตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวเราดูฮะไม้หนึ่งเสียครับ กด T ไม้สองครับ มันก็ลงไม้สองให้เลยครับ ตาม martingale ที่เราเซตไว้นะครับ เป็นไงฮะ เป็นไงเรียบร้อยสอง win แล้วนะฮะ เอา win สุดท้ายครับ กด I ทีครับ อ่าแล้วกด T ครับ ง่ายๆโง่ๆฮะ สูตรนี้ครับ นะเน้นเข้าเร็วออกเร็วทำกำไรได้แล้วไปสร้างความมั่งคั่งดีกว่านะฮะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าโปรแกรม Semi Bot เวอร์ชันสอง Sharp สองของคุณวรเดชเนี่ยอยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดกัน จากหน้า Linktree ของช่องนิรนามเทรดเดอร์นะครับ Linktree อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น TikTok ครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับนี่นะฮะ Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่องแดงครับ ก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปลิงก์แรกเลยนะฮะ Linktree ครับ เมื่อกดไปปุ๊บครับ มันจะเข้าสู่หน้า Linktree นะฮะ เพื่อนคนไหนอยากเปิดพอร์ตของ Exnova ก็คลิกตรงนี้ได้นะครับ แต่มาดูครับว่าโปรแกรมดาวน์โหลดตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova นะฮะ คลิกไปปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้ารวบรวมข้อมูลต่างๆ ของช่องนิรนามเทรดเดอร์นะฮะ เพื่อนๆลากลงมาครับ ในเมนูโปรแกรมบอทนะครับ ตรงนี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม Semi Bot เวอร์ชันสอง Sharp สอง เพิ่ม Hotkey สำหรับ พี ซี นะครับ เพื่อนๆคลิกตรงนี้ปุ๊บ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะฮะ หวังว่าเพื่อนจะทำกันได้นะฮะ ขอให้เพื่อนทำกันได้เยอะๆจาก โบรก Exnova นะครับ